คณะผู้บริหารระดับสูงของ WHA Corporation ร่วมกันแถลงทิศทางใหม่ในอนาคต หลังจากการรับซื้อหุ้นเหมราช ส่วนที่เหลือดำเนินการเสร็จสิ้นและเข้าสู่กระบวนการเพิกถอนออกจากการเป็นบริษัทจดทะเบียน โดย WHA ได้ปรับปรุงโครงสร้างองค์กรสู่การเป็น WHA Group พร้อมๆไปกับการปรับโครงสร้างทางธุรกิจทั้งกลุ่ม แบ่งเป็น 4 Hub ประกอบด้วย Logistics Hub Industrial Hub Utility and Power Hub และ Digital Hub เพื่อเพิ่มความหลากหลายที่เชื่อมต่อกันทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ จากการเป็นผู้ให้บริการคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า โรงงาน นิคมอุตสาหกรรม สาธารณูปโภค พลังงาน และอสังหาริมทรัพย์ในระดับสากล บนความฝันที่จะก้าวขึ้นเป็น Real Sector ที่ครบวงจรแห่งแรกของโลก WHA ได้วางไทม์ไลน์ในปี 59 ว่าปลายไตรมาส 2 จะจัดตั้งกอง Trust เหมราช REIT มูลค่าประมาณ 7,000 ล้าน ขณะที่ในช่วงไตรมาสที่ 4 จะขายสินทรัพย์เข้ากอง REIT เดิม WHART อีก 4,000 ล้าน พร้อมๆไปกับการนำกิจการด้าน Utility and Power หรือธุรกิจน้ำและไฟฟ้า เข้ามาจดทะเบียนด้วยมูลค่าการระดมทุนไม่ต่ำกว่า 25,000 ล้าน ทำให้การเติบโตของธุรกิจหลักที่ถูกเติมเต็มด้วยรายได้จากการต่อยอดสินทรัพย์สู่กอง REIT จะผลักดันให้ในปีนี้มีรายได้รวม 17,000 ล้าน
ค่ะปีนี้ตั้งไว้ประมาณสัก 17,000 ล้านนะคะจะมาจากไหนตรงไหนเป็นหลัก อันแรกคือมาจากการที่เราขายที่ดินก่อนนะคะเราตั้งเป้าประมาณสัก1,000ไร่นะคะสองการธุรกิจเรื่องเช่าของเราเป็นหลักเช่นกันนะคะหลักการเช่าเราคือมีทางด้านตัวเช่าตัว Ready Built ตัว Build to Suit เราตั้งเป้าว่าปีนี้เราสร้างประมาณ 230,000 ตารางเมตรนะคะส่วนที่3ได้จากการที่เราขาย asset เข้า REIT ของเราเข้าของเรานะคะตัว REIT จะมีตัวเหมราช REIT ประมาณสัก 7,000 ล้านนะคะแล้วก็ตัว WHA เพิ่มกองทุนเข้าไปอีกประมาณ 4,000 กว่าล้านนะคะรายได้จาก Utility and Power นะคะอีกประมาณสัก 3-4 พันล้าน แล้วก็ตัว dividend จากเงินปันผลอีกค่ะ ตัวกอง REIT เข้าใจว่าตัวเหมราช REIT นะคะเราอยู่ on process เข้าใจว่าถ้าไม่เสร็จไปในไตรมาส 2 ก็ต้นไตรมาส 3 นะคะ ส่วน WHA REIT ที่เพิ่มทุนประมาณไตรมาส 4 ส่วนทางด้านตัว spin off ตัว Utility and Power ประมาณไตรมาส 4 ของปีนี้ค่ะ
แม้ปี 58 WHA ประสบความสำเร็จจากการเร่งลดหนี้ที่กู้มาซื้อหุ้นเหมราช มูลค่า 34,000 ล้าน ลดลงมาเหลือ 20,000 ล้าน ได้ภายในปีเดียว หรือคิดเป็นค่า DE อัตราส่วนหนี้ต่อทุน 2.2 เท่า แต่การบริหารหนี้ก็ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง โดย CFO ของ WHA ประเมินว่า ถ้าการออกกอง REIT เหมราช และการขายสินทรัพย์เข้ากอง WHART ตลอดจนการนำกิจการด้าน Utility and Power เข้ามาระดมทุนเป็นไปตามแผน ก็จะมีการออกหุ้นกู้คู่ขนานไปกับการทำ Refinance เพื่อลดต้นทุนทางการเงิน ให้เป็นไปตามเป้าหมาย DE ที่ระดับ 1.5 เท่า
คือ gearing ต้นปีเนี่ยคือ 2.2 เท่า นะครับ 2.2 เท่า target ของสิ้นปีก็น่าจะอยู่ประมาณ 1.5 1.6 เท่า นะครับ 1.5 1.2 เท่าซึ่งเรามองว่านี่เป็นระดับหนี้ที่ถ้ามองเรื่องของ optimal level จริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1.5 เท่า เพราะธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูง นะครับลงทุนสูงดังนั้นแน่นอน แต่เรามีเครื่องมือทางการเงินที่สามารถที่จะ สร้างความยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับดังนั้น ที่ 1.5 เท่าเราจะมองว่าเป็นระดับที่เหมาะสม ก็ถ้าเรา achieve แผน 2 แผนของตัวการขายทรัพย์สินของเหมราชเข้ากอง REIT รวมทั้งการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยระดับนี้ก็จะลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็มีความมั่นใจครับ
CFO ของ WHA ได้ให้ข้อมูลต่อ Money Channel ถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการจ่ายเงินปันผลจากการดำเนินงานในปี 59 ว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่การต่อรองกับธนาคารเจ้าหนี้ว่าจะมองประเด็นนี้อย่างไร แต่อยากให้ผู้ลงทุนมอง WHA เป็น Growth Stock ที่มีขีดความสามารถการทำกำไรให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ดังสะท้อนผ่านผลประกอบการปี 57 และ 58 ที่ทำกำไรได้หลักพันล้าน เพราะปัจจัยนี้จะสร้างผลตอบแทนที่ดีจากการปรับตัวของราคาหุ้น เงินปันผล จึงเป็นตัวเพิ่มค่าอัตราผลตอบแทนในอนาคต ทีมข่าว Business and Finance Money Channel รายงาน